จวดจ้าดเขียดหน้ากับ ตำบักถั่วพี่น้องเนาะตำบักถั่ว ก็เฮ็ดปั้นใหญ่ๆเด้อจังซี่พี่น้องเด้อ แต่น้อยบ่ใส่ใหญ่ๆสิ
สบายดีสบายดี พ่อแม่พี่น้องหมดซุผู้ซุคนเนาะมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูเด็ดเผ็ดมันพี่น้องนี่เมนูก็คือปิ้งเขียดพี่น้องตำบักถั่วนี่ นี่ก็คือเมนูที่หลายคนมักแต่ว่าบ่ค่อยจะได้กินนะเพราะว่าเขียดนี่ราคาแพงเดะแต่ว่าบักถั่วนี่ก็บ่แพงปานใด แต่ว่าเขียดนี่ฮ้วยเฮ็ดโลละประมาณน้อง หกเจ็ดสิบพันเนาะพี่น้องเนาะเขียดนะคือว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าหายากเนาะเพราะว่าแบบเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็หายากแด่อาหารการกินแบบนี้เนาะนั่นแหละพี่น้องบ่ต้องว่าหลายอย่าห่างพี่น้องไปเบิ่งนำกันว่ามีผู้ข้างหลังเราปิ้งเขียดท่าแล้วพี่น้องไปเบิ่งเนาะเฮ็ดหยังกินจานมื้อนี้น่ะ
ปิ้งเขียด
เอ้ย
ปิ้งเขียด
ก็มีหยังแด่ปิ้งเขียดแล้วมีหยัง
กับอ่าตำบักถั่ว
มีหยังอีก
จีหนัง
เอออาหารบ้านๆพี่น้องหายากเด้ช่วงนี้เด้เขียดพี่น้อง
ของธรรมชาตินี่โอ้มันเลย
ของธรรมชาติเนาะ
เออให้มันแฮมซินี่จ้ะ
แหมคักๆแซ่บๆเนาะแหมหน่อยหนึ่งพี่น้อง
ต้องต้องพริกตลอด
เออนั่นแหละ
มาคือเครียดกินเครียดเครียดตืม
<laughs> นี่นั่นแหละใช่จับยกขึ้นมาเลยจานยกโซ่เนาะโซ่ เอฟ ซี เฮาแน่
เอา นี่
หนึ่งสองสามนี
ปิ้ง่เขียดปิ้งเขียดเครียดหน้า
เขียดหน้าเนาะ ช่วงนี้การเริ่มหายากเนาะจานสมแม่นบ่ช่วงนี้
เอ อยากเลยจ้ะ
รู้สึกว่าเริ่มหายากหลายแล้วเด้ออาหารการกินพี่น้อง เขียดนี่โลแพงเด้
หนึ่งข้อยยังบ่เอา
<laughs> นี่เด้อพี่น้องเพิ่นว่าเนาะเขียดกับตำบักถั่วนี่คือว่ามันเข้ากันดีพี่น้อง
เออ
นี่มีหยังอีกนี่น่ะอาหารเฮามีหยัง
นั่งหนัง
หนังจี
เออ เออ
นี่
จี่หนังพี่น้องเด้อ
จี้หอยจี้หอย
เมนูเราก็คือ ตำบักถั่วพี่น้องแล้วก็ปิ้งเขียดเนาะแล้วก็มีจี่หนังพี่น้องนี่แหละ มีเมนูบ้านๆแต่ว่าเขียดนี่แพงเนาะอาจารย์เนาะ
เออไป
นี่แพงหลายเด้อเขียดเด้อ
เอาโจดโจดโจดไอ้นั่น
อืม <laughs>
ร้อน
นี่อันนี้คือปิ้งเขียดเนาะเบิ่งมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งนี่อันนี้ก็คือ นี่อันนี้แหละถั่วถั่วบ่ได้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะอันนี้ก็คือหมักถั่วแล้วก็เครื่องตำเด้อพี่น้องเด้อมันจะมีเครื่องตำครบสูตรเนาะเราจะตำให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแล้วก็มากินแล้วเราจะตั้งกล้องไว้เนาะให้พี่น้องเบิ่งไปนำกันเนาะมันจะแซ่บส่ำใด
เคยอยู่บ้านนาใหญ่มา พร้อมกัน ห่วมสุขห่วมทุกข์ผูกพันช่วยสู้กันเหมือนอายและน้อง บาดนี้น้องสาวเป็นดาวอยู่เวียงวังทองคงลืมอายแล้วละน้องลืมทุ่ง
ฮัลโหลเฮ็ดหยังจาน
ตำบักทั่ว
เออพี่น้องเลย
ตำบักทั่วกับปิ้งเขียดมันก็เข้ากันแหละ
ตำ ตำแล้วก็เอิ้นว่าตำบักถั่วปิ้งเขียดกัดหูก็บ่ออกแม่นบ่
เออ
<laughs> เออวันนี้แหละวันนี้สิได้กัดหูบ่ออกเลยพี่น้องเอ้ย ตำบักถั่วพี่น้อง นี่คือปิ้งเขียดของเราพี่น้องเรียบร้อยเด้อปิ้งเขียดเด้อ เอาเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็ เลื่อนไปฝั่งนั้นพี่น้องแพนฝั่งนั้นคือจีหนังพี่น้องจีหนังว่าจาน
อ๋อสุดยอดแล้ว
นี่
แล้วแต่เราเขา
เหล้าขาว
ใช้ให้ผมเทียมนี่นะผมเทียม
เหล้าขาวพี่น้องเนาะ
ได้ได้หันนะ
เออพบกับเสียบเหล้าห้าเมาพี่น้องเอ้ยนี่สีหน้าจะประมาณนี้พี่น้องเลย นี่
อ๋อจัดจ้าด
จดจานนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้คือว่าเป็นแบบเฮาเลิก
อาหารบ้านๆ
เวียกก็เลิกสี่โมงแล้วก็มีเวลาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม หลังจากเลิกเวียกเลิกงานแล้วก็คิดออกพี่น้องเลยก็ สิว่าจั่งใดวะเมนูก็เมนูแซ่บๆแล้วมื้อนี้ เออ นี่จาน
คนเว้าบ่เฮ็ดบ่คนเฮ็ดบ่เว้ากินอย่างเดียว
เออ <laughs> กินอย่างเดียวพี่น้องกินอย่างเดียวพี่น้องตูดพี่น้อง
อืม
แล้วตำนี่ตำถั่วนี่ปึ๊บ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 เข้าไปเนาะ
บ่ต้องปาดเด้อพี่น้องเด้อเขาอยากแซ่บเด้อหักเอาโลด
นี่ นี่
ถ้ามันสิปาดแล้วมันอันนั้นบ่แซ่บ
อืมแม่นแล้วพี่น้อง นี่พี่น้องเลยตอนนี้กำลังเอามักมักเล่นเนาะจานนั้นแม่นบ่
อืมมักเล่นมักเล่น
เอามักเล่นใส่นี่
มักเล่นมักเล่น ออกส้มๆมันจังแซ่บ
ส้มๆมันจะเสียเลยพี่น้องเลย เอาใส่ เสียบกับน้ำบ่อาบบ่ได้พี่น้องเลย เสียบน้ำยังบ่อาบอยู่เออก็สิเสียบอยู่บ่เนาะ
เออแซ่บๆ
โป๊ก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 ฮะวางมาเนี่ย นี่อ่ะคือพาเขาของเฮาเนาะ
ตอนนี้ ตอนใหญ่ๆ
อันอันนั้นก็คือนี่ห้องของเฮาเด้อพี่น้องเด้อครูบาห้องแถวพี่น้องเอ้ยนั่นแหละ
สองสามสี่
หนึ่งสองสามพี่น้องนี่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้กำลังสิ
นำไปทับบ้านบ่
เท่เลยพี่น้องเอ้ยเท่เลยพี่น้องเอ้ย
นี่
คันสิเท่น้องเฮาบอกแด้พี่น้องนี่ นี่โอ้ยสังหัวเขาพี่น้องเลยคันเพก็คือปลาเก็บนี่นะ นี่ นี่
สูตรตัวนี้หายากได้นี่
สู้ตัวนี้ดูหายากเลยพี่น้องเลย
แต่หาอาหารน่ะได้ขายดีขนาดนั้น
<laughs> นี่พี่น้องครับ
นี่
แซ่พี่น้อง
ตำบักทั่วกับ ปิ้งเขียดบ้านนาพามวน พร้อมด้วยแจ่วกบเนาะจวดจ้าด
เอ อแม่นบ่ตัวนี้
อาหารแบบธรรมชาติธรรมชาติเนาะจวดจ้าด
เจียวกบพี่น้องเอ้ย
หาใส่ได้บ่สิ
หาบ่ได้แล้วพี่น้องแถวนี้พี่น้อง นี่
บ่ว่าลายใจห่างพี่น้อง บ่แล้วก็งับบัดนี้ก็ได้
งับเลยเนาะเป็นเนี่ย โอเค
เอ้าบ่ลายยาห่างบัดนี้เนาะ จวดจ้าด เขียดหน้ากับ ตำบักถั่วพี่น้องเนาะตำบักถั่ว มันเค็ดน้อย บ่ต้องแกะขี้มันเลยกินไม่รส อืมแต่ก็แจ่ว
เจียวเจียวจาน
แจ่วแจ่ว ก็เฮ็ดปั้นใหญ่ๆเด้อเสียบพี่น้องเด้อ แต่น้อยบ่ใส่ใหญ่ๆสิ เอา มามาคนจานกันนะ
โอเคเดี๋ยวนี้ก็ถึงเวลากินเด้อพี่น้องเด้อถึงเวลากินนำกันเนาะพี่น้องเนาะเมนูของเฮาก็ มีสามเมนูเนาะอาจารย์
อืม
มีหยังแด่อาจารย์หนึ่ง
ปิ้งเขียด
ปิ้งเขียดสอง
ตำบักถั่ว
ตำเพื่อสาม
จีหนังปิ้งหนังจีหนัง
จีหนังจีหนังพี่น้องเอ้ย
ซีมาก็เจียวกบ
เจียวกบพี่น้องเลยนั่นแหละ คือว่าอันเนาะเสียอย่างเดียวอะบ่มีเหล้าขาวเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
ถ้ามีเหล้าขาวนี่ ม่วนพี่น้องเลยนี่เขาเอิ้นว่าสาวน้อยตกเตียงพี่น้องนั่นแหละ <laughs> นั่นเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องว่าลายห่างพี่น้อง
จะจ้ากันบ่
เออจวดจากันเด้อพี่น้องเด้อฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามพี่น้องเด้อส่องคิดปากลายพี่น้องส่องเก่าส่องเดิมเพิ่มเติมคือปีใหม่ฟ้ามาแล้วพี่น้องเฮาต้องเร่งพี่น้องเฮามันได้เงินได้คำพี่น้องเด้อเฮาจะไปเฮ็ดบุญนำกันพี่น้องเด้อนั่นแหละ ไปก่อนพี่น้องกินข้าวกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายพี่น้องขอบใจทุกคนที่มาติดตามส่องคิดปากลายตลอดมาเนี่ยไกลสิฮอดเจ็ดพัน Subscribe พี่น้องเด้อขอบใจเด้อพี่น้องเด้อขอบใจหลายเด้อบ๊ายบายพี่น้อง
ไม่ไม่ไว้นั่นก่อน แซ่บแซ่บน้ำท่านอาบสั่งว่า
แต่ว่าเร็วถูกมัด
เล่มใหม่ดิ กับสาก เดี๋ยวเครียด โอ้ย มา